มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ราชกิจจาประกาศแล้วรับเงินสงเคราะห์บุตร 1,000 บาทต่อเดือนมีผลทันทีวันที่ 1 มกราคม 2568 31 ธันวาคม 2567 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่กระทรวงการจ่ายประโยชน์ทดแทนกรณีสงเคราะห์บุตรนะคะ พศ 2567 รับเพิ่มจาก 800 บาทเป็น 1,000 บาท ราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ 141 ตอนที่ 83 ก วันที่ 27 ธันวาคม 2567 เผยแพร่กฎกระทรวงการจ่ายประโยชน์ทดแทนในกรณีสงเคราะห์บุตรฉบับที่ 3 นามโดยนายพิพัฒน์ รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน กฎกระทรวงฉบับดังกล่าวระบุว่าอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 7 วรรค 1 และมาตรา 75 แห่งพระราชบัญญัติประกันสังคม พศ 2533 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานออกกฎกระทรวงไว้ดังต่อไปนี้ ข้อที่ 1 กฎกระทรวงนี้ใช้บังคับตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2568 เป็นต้นไป ข้อที่ 2 ให้ยกเลิกความในข้อ 4 และกฎกระทรวงการจ่ายประโยชน์ทดแทนในกรณีสงเคราะห์บุตร พศ 2561 ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยกฎกระทรวงการจ่ายประโยชน์ทดแทนในกรณีสงเคราะห์บุตรฉบับที่ 2 พศ 2564 และให้ใช้ความต่อไปนี้แทน ข้อ 4 ประโยชน์ทดแทนในกรณีสงเคราะห์บุตรให้เหมาจ่าย เป็นเงินในอัตรา 1,000 บาทต่อเดือนต่อบุตร 1 คน ให้ไว้ณวันที่ 26 ธันวาคม พศ 2567 ประกาศฉบับดังกล่าว หมายเหตุตอนท้ายประกาศ เหตุผลในการประกาศใช้กฎกระทรวงนี้พบว่าเป็นการสมควรเพิ่มอัตราการจ่ายประโยชน์ทดแทนในกรณีสงเคราะห์บุตร เพื่อให้ผู้ประกันตนได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีสงเคราะห์บุตรในอัตราที่สูงขึ้น อันเป็นการบรรเทาภาระของผู้ประกันตนแล้วก็เพื่อสอดคล้องกับสภาวะเศรษฐกิจและสถานภาพการในสังคมในปัจจุบันจึงจำเป็นต้องออกกฎกระทรวงนี้ ซึ่งมีการเหมาจ่ายเป็นเงินจากเดิม 800 บาทต่อเดือนเป็นให้บุตร 1 คนเป็น 1,000 บาทต่อเดือนต่อบุตร 1 คน โดยให้มีผลใช้บังคับสำหรับการจ่ายประโยชน์ทดแทนกรณีสงเคราะห์บุตรตั้งแต่ 1 มกราคม 2568 เป็นต้นไปค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ